Used to do something ฉันเคยวิ่งทุกวัน I used to run every day. I used to run every day. ออกเสียง แต่ช่วงเนี้ยมันร้อนมากเลย แต่ก็คือ but ช่วงนี้ nowadays, lately แค่นี้ก่อน But lately it is hot ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้เข้าใจกันทุกคนเลย แล้วก็ไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าต้องการเน้นย้ำว่าช่วงนี้หรือเป็นคาบเวลานะคะ ไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่ช่วงนี้ก็คือตั้งแต่วันนี้นับไปถึงเมื่อวานหรืออาทิตย์ก่อน หรือเมษานี้ something that happened for a period of time ใช้ it's been ย่อมาจาก it has been ก็จะได้ But lately it has been hot. But lately it's been hot. อยากจะเน้นว่าร้อนมากๆ It's been boiling hot. It's been scorching. ร้อนนรกแตกเลยใช่ไหมล่ะคะ ออกกำลังกายนอกบ้านไม่ได้ ฉันก็เลยพยายามออกกำลังกายที่ fitness center หรือเขาเรียกว่าจิม ห้ามพูดว่าฟิตเนสอย่างเดียวนะคะ เพราะฝรั่งไม่ได้ใช้คำนี้เดี่ยวๆ พยายามทำอะไรก็คือ try to do something. But I try to ออกกำลังกาย work out. But I try to work out at the gym. But I try to work out at a gym. มันสะดวกสบายมากเลย เพราะมันใกล้บ้านฉัน คำว่าสะดวกสบายตรงนี้แจกศัพท์ convenient, convenient มันสะดวกสบาย It is convenient. It's convenient เพราะว่า because มันใกล้บ้านฉัน It is close to my place. คำว่าใกล้นะคะ จะใช้คำว่า near, close, nearby ได้หมดเลย ออกเสียงพร้อมกันช้าๆก่อน It's convenient because it's close to my place. เวลามีอะไรสบายๆ มันก็จะทำให้คนขี้เกียจถูกต้องไหม บางครั้งก็ยอมรับนะว่า ฉันขี้เกียจ อยากจะบอกว่าฉันยอมรับนะว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ I admit that. I admit that. อ่ะ ก็จะได้ว่า I admit that I lazy ไม่ได้ก็ต้องเป็น I am เพราะ lazy มันเป็นคำขยายตัวเราเอง เวลาจะขยายตัวเราว่า